อีกหนึ่งเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง ที่ทางเราได้นำมาเรียบเรียงใหม่ และเล่าสู่กันฟัง เคยมีพรานล่าสัตว์สองคนที่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ พากันเข้าไปล่าสัตว์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทั้งสองนั้นทำมานานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆจนมีครอบครัวกันหมดทั้งคู่ หมู่บ้านของทั้งคู่นั้นอยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่าง ที่มีพื้นที่แผ่ขยายครอบคลุมสองจังหวัด ในสมัยก่อนนั้นสัตว์ป่ามีอยู่มากมาย ชาวบ้านแถบนี้จึงมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ในปัจจุบันนี้ผืนป่าบางส่วนได้กลายมาเป็นแหล่งชุมชนไปบ้างแล้ว และมีถนนตัดผ่าน จนสามารถที่จะข้ามไปได้อีกฝั่ง ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น พรานยงกับพรานแก้วนั้นสืบทอดอาชีพการเป็นพรานมาจากบรรพบุรุษ เหมือนกับพรานทั่วๆไป ทั้งคู่จะเข้าไปนั่งห้างในป่า ครั้งละ1 วัน 1 คืนบ้าง 2 วัน 2 คืนบ้าง เหมือนกับครั้งนี้ก็ล่วงเข้ามาสู่วันที่สองหลังจากที่เข้ามาเมื่อวาน และนั่งห้างมาแล้ว1 คืน ได้สัตว์เล็กเพียงแค่เป็นเสบียงอาหารเท่านั้น เลยได้ใช้เวลาช่วงกลางวันผลัดเปลี่ยนกันพักผ่อน เพื่อว่ามีสัตว์เดินผ่านเข้ามา คนที่ไม่ได้หลับจะได้ยิงได้ทันที พรานยงนั้นเพลียมากเลยของีบก่อน ปล่อยให้พรานแก้วนั่งเฝ้าไปพลางๆ เวลาผ่านไปนานที่พรานยงหลับไปเพราะความอ่อนเพลีย สะดุ้งตื่นขึ้นมาเอาตอนบ่ายๆ ไม่เห็นพรานแก้วอยู่บนนั่งห้างแต่อย่างใด มองไปรอบๆก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของพรานแก้ว จะส่งเสียงร้องเรียก ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ควรกระทำ ในขณะที่อยู่ในป่า เพราะอาจจะเป็นการเรียกสัตว์ร้ายให้เข้ามาหาโดยไม่รู้ตัว จึงได้ตัดสินใจปีนลงจากนั่งห้าง มองหาร่องรอยของพรานแก้ว ว่าไปทิศทางไหนและไปทำอะไร ก็ไม่พบร่องรอยแต่อย่างใด จึงออกเดินหาจนทั่วก็ไม่พบ คิดในใจว่า พรานแก้วนั้นคงจะหนีกลับบ้านไปก่อนแล้ว นึกโมโหขึ้นมาไม่น้อย ที่ไม่บอกไม่กล่าวกันก่อน ท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดค่ำอีกแล้ว เลยรีบกลับมาที่นั่งห้าง หากว่าตัดสินใจรีบเดินทางกลับ อาจเกิดอันตรายระหว่างทางได้ หลังจากที่นั่งกินอาหารแห้งที่ห่อมาเมื่อวานเสร็จเรียบร้อย ก็นั่งรอดูสัตว์ใหญ่ ว่าอาจจะโผล่ออกมาให้ยิงบ้าง จะได้ไม่กลับไปมือเปล่า สุดท้ายก็ได้หมูป่าตัวไม่ใหญ่มากนัก พอให้แบกออกจากป่ากลับมาบ้านได้ ก็มุ่งหน้ากลับบ้านของตนเองทันที กว่าจะถึงก็ช่วงบ่ายๆ โดยที่ไม่แวะไปถามไถ่พรานแก้วที่บ้านแต่อย่างใด เพราะยังเคืองอยู่ในใจไม่น้อย จัดการชำแหละหมูป่าให้เมียเสร็จ ก็อาบน้ำอาบท่า แล้วมานั่งกินข้าวกินปลาที่เมียได้ตระเตรียมไว้ให้ ส่วนเมียของพรานยงเองก็จัดการกับเนื้อหมูต่อ ทั้งใส่เกลือทั้งชำแหละ ห้อยไว้บนเตาในครัว แล้วสุมไฟให้ควันลมทิ้งไว้จนกว่าจะแห้ง นี่ก็เป็นวิธีถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งที่เก็บไว้ได้นาน เช้าวันต่อมาก็มีเสียงโหวกเวกมาแต่เช้า เป็นเสียงของเมียพรานแก้ว ที่มาถามพรานยงว่าพรานแก้วทำไมไม่กลับบ้านมาพร้อมกัน พรานยงก็แปลกใจที่พรานแก้วยังไม่กลับบ้าน ทั้งๆที่คิดว่าพรานแก้วนั้นหนีกลับมาก่อนแท้ๆ เกิดอะไรขึ้นกับพรานแก้ว แล้วพรานแก้วหายไปไหน ทำให้พรานยงคิดร้อนใจขึ้นมา บอกให้เมียจัดเตรียมอาหารให้พร้อม ส่วนตนเองก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นที่เคยใช้ประจำ ตรวจตราดูให้เรียบร้อยว่าใช้การได้ดี ก็รีบเดินทางเข้าป่าไปทันทีในช่วงสายๆ มุ่งหน้าเข้าไปที่ประจำก่อน เพื่อดูว่าพรานแก้วนั้นอาจจะกลับไปที่นั่งห้าง ตลอดเส้นทางที่เดินเข้าไป มันผิดแปลกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เสียงนกเสียงกาไม่รู้หายไปไหนกันหมด จนมาถึงที่นั่งห้าง เอาตอนบ่ายๆ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเห็นพรานแก้วแต่อย่างใด พรานยงตัดสินใจว่าไหนๆก็บ่ายมากแล้ว หากไปต่ออาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นโดยไม่รู้จุดหมายว่าพรานแก้วนั้นไปที่ไหน หรือหลงอยู่ที่ใดแน่ ไหนจะต้องหาที่ผูกห้างใหม่อีก เลยรีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างเดิม ลองกวาดสายตาไปจนทั่ว เพื่อจะเห็นร่องรอยอะไรบ้าง คิดไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพรานแก้วถึงลงจากนั่งห้างแล้วหายตัวไปได้ ความมืดเริ่มปกคลุมมาอย่างรวดเร็ว เพราะไม่มีแสงจันทร์โผล่ขึ้นมารับช่วงต่อนั่นเอง ไม่ต่างกับคืนเดือนมืดแม้แต่น้อย เมื่อมองอะไรไม่เห็น ก็ตั้งใจว่าจะงีบเอาแรงสักหน่อย แต่กลับได้ยินเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่าง ย่ำเข้ามาใกล้และวนอยู่ใต้ห้าง คิดว่าคงจะเป็นหมูป่าที่มันชอบมาบริเวณนี้ เพื่อมาดุนตามกกต้นไม้หาอาหาร เลยไม่ได้สนใจเพราะไม่ได้ตั้งใจมาล่าสัตว์ สักครู่เสียงนั่นก็เงียบไป และมีเสียงร้องแบบแหบแห้งดังขึ้นมาแทน ไอ้ยง ไอ้ยง เสียงเรียกนั่นเย็นยะเยือกบอกไม่ถูก แต่จำได้ว่าเป็นเสียงของพรานแก้วเพื่อนรัก พรานยงจึงร้องถามไปว่า นั่นเองใช่ไหมไอ้แก้ว เจ้าของเสียงไม่ตอบ แต่ร้องบอกแบบเสียงแผ่วเบามา เหมือนจะอ่อนแรงเต็มทีว่า เอ็งอย่าลงจากห้าง อย่าลงจากห้างเด็ดขาด เสียงนั้นแผ่วเบาจนเหมือนกับค่อยๆเคลื่อนไกลออกไป แล้วก็ร้องเหมือนกับว่าเจ็บปวดสุดชีวิต และเงียบหายไปในที่สุด พรานยงรู้สึกขนลุกแบบไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานแก้ว และคำเตือนนั่น เริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าใต้ห้างดังขึ้นมาอีก พรานยงจึงหยิบไฟแช็กขึ้นมา ขีด 2-3 ครั้งพอให้มีประกายไฟวาบวาบแบบไม่ตั้งใจให้ติด มองเห็นร่างของพรานแก้วเดินวนอยู่ใต้ห้าง ก้มหน้าไม่มองมาที่ไฟ พรานยงก็แปลกใจรู้สึกว่าไม่ปกติแน่แล้ว เพราะรู้จักพรานแก้วเป็นอย่างดีว่าจะไม่เล่นพิเรนแบบนี้แน่ และเสียงเตือนเมื่อครู่ก็ทำให้สงสัยขึ้นมา จึงได้จุดคบไฟส่องให้เห็นชัดๆว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ พอมีแสงสว่างขึ้นร่างของพรานแก้วก็เดินห่างออกไป พรานยงรีบวางคบไฟพาดไว้ แล้วก็ยกปืนขึ้นมา ยิงไปที่ร่างของพรานแก้วทันทีทางด้านหลัง ปัง ร่างนั้นล้มคว่ำลง พรานยงยิงใส่เข้าอีกนัดแบบติดๆกัน ร่างนั้นสะดุ้งเฮือกร้องโฮกเสียงดังลั่น แล้วก็รีบกระโจนหนีตายไปทันที แต่ร่างที่กระโจนหนีไปนั่นมันเป็นเสือชัดๆตัวไม่ใช่เล็กๆเลย ดีที่เห็นหางมันโผล่ออกมาซะก่อนขณะที่มันเดินออกไป เสียงของพรานแก้วคงจะมาเตือนเพราะยังผูกพันกันอยู่ และคงจะถูกเสือตัวนี้ ล่อลงไปเป็นเหยื่อแล้ว เมื่อวานก่อน โชคดี ที่พรานยงนั้นไม่ใช่คนขวัญอ่อนเลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร แต่นึกขอบคุณและสงสารเพื่อนมากกว่า หากตนไม่หลับพรานแก้วคงไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของเสือสมิงนั่น นั่งคิดเหม่อลอยไปเรื่อยว่าจะบอกกับเมียของพรานแก้วอย่างไรดี จนฟ้าสางก็รีบปีนลงจากนั่งห้าง เดินตามรอยเลือดเสือนั่นไปอย่างระมัดระวัง รอยเสือนั้นลากยาวไปเกือบ200 เมตร แล้วก็หายจางไป แต่กลับไปพบกับร่างที่แทบจะจำไม่ได้ของพรานแก้ว มีเพียงเศษเสื้อผ้าเท่านั้นที่จำได้สนิท เนื้อหนังถูกแทะออกไปจนเกือบหมด เหลือบไปเห็นพุ่มไม้ลาบยุบเข้าไป ห่างไปราวๆทัก10 เมตร รีบยกปืนขึ้นด้วยสัญชาตญาณ เดินเข้าไปดูด้วยความระมัดระวัง ก็พบเข้ากับร่างของเสือลายพาดกร นอนตายอยู่ มันตัวใหญ่มาก จนพุ่มไม้ยุบลาบลง จนเห็นได้ชัด รอยกระสุนเจาะเข้าที่กลางหลัง และที่หลังหูทะลุออกปากจนหน้าแหว่งไปแถบหนึ่ง มันยังสามารถกระเสือกกระสนหนีตายมาได้ไกลถึงนี่ ถือว่าโชคดีที่ยังพบร่างของพรานแก้วด้วย พรานยงก็รีบหาไม้แห้งมาสุมเผาร่างของพรานแก้ว ที่แทบจะเหลือแต่กระดูกจนไหม้อย่างรวดเร็ว และรีบเก็บกระดูกห่อผ้าเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านก่อนเที่ยง ด้วยความเสียใจและรีบเร่ง จนมาถึงหมู่บ้านเอาก็เกือบค่ำ พร้อมกับข่าวร้ายของพรานแก้ว ที่พรานยงแทบจะมองหน้าเมียของพรานแก้วไม่ติด และกลายเป็นความเสียใจติดตัวมาจนทุกวันนี้ พรานยงเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่2 สมัยในช่วงหนุ่มๆและเลิกอาชีพพรานล่าสัตว์ไปค้าขายแทน จนปัจจุบันอายุก็กว่า60เข้าไปแล้วณหมู่บ้านเดิมที่แกอาศัยอยู่